เราก็เอ๊ะรถไข่เห็นแปลกๆนึกว่ารถพ่อค้า
<laughs>
รถพ่อค้าเขามาบ่อย
โอ้
โหมาเมื่อเช้านี้ก็
อ๋อตัวนี้ซื้อมา
ตั้งแต่ยังไม่ทิ้งนมประมาณ10 เดือนครับ
แต่ข้างนอกมันยังไม่ออกทอง
ตั้งแต่ยังไม่รับน้องเลยครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตอนนี้ขวบกว่าๆขวบประมาณขวบ8 เดือนครับ
อ๋อ เชื่องไหมจับได้ไหม
เชื่องครับ เล่นได้ครับตัวนี้
ตัวนี้เชื่อง
เล่นได้เลย
อีนี่เชื่อง
เป็นสายพันธุ์มาจากสายพันธุ์กำนันโบส
ครับพ่อเป็นของกำนัน
อืม
อยู่ที่เสียพืชทับทันครับ
จะผ่ามูล่า
ตอนนี้พ่อก็ยังอยู่ครับ
เชื่องดำ เชื่องฮะผิวก็ดำ
อ๋อ
ดำแข้งขาดำไม่ขวาตัวเนี้ย
แต่เป็นผสมแม่เป็นมูล่ามาครับจะติดไปทางสายพันธุ์แม่ เยอะเพราะว่าขาจะไม่มีถุงน่องเลย
อืม
ผมจะเอามาผ่าเอาโครงสร้างครับ
อ๋อ
อ่องไม่มี
สายอะไรนะครับสายอะไรนะ
สายมูล่าครับ
มูล่าเออก็แปลกนะไม่มีถุงเท้าไม่มีอะไร
ครับผม ครับไม่มีถุงเท้าไม่มีอะไรครับไม่เห็นเลยครับ
ถุงเท้าอะไร
เออ
อ่องไม่มีครับ รับประกันตาไม่แต้มแก้มไม่จ้ำ
<laughs> อืม
ตัวนี้ครับ เพราะผมจะมาผ่าสายเลือดเพราะโครงสร้างเขาดีโครงสร้างหลัง
อ๋อ จะว่าผ่ากับสายไหน
แม่ไทยครับ
ไม่ไทยแล้วนี่เนี่ย
แม่ไทยแล้วนะครับ
อืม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 
เพราะว่า ถ้าไทยอย่างเดียวมันก็ไม่ work เท่าไหร่ครับต้องใช้กระดูกพวกนี้ครับ
อ๋อ
เพราะตอนนี้
พอโครงสร้างมัน
หันกลับมาเล่นแม่หมูล่าเยอะครับ
อ๋อแม่มูล่า
เพราะว่าที่ตามศึกษากันนะครับ
ทัดไม่มาไงเนี่ย
แถว หนองมะโมงไปตามซื้อแม่มูล่าพันธุ์ชุดเก่าที่สุพรรณ
รถมาเมื่อวานนี้รถเครื่องเสียจอดอยู่นะไปเอาคันที่บ้านไป
มูล่านี่ มาจากไหนครับ
น่าจะเป็นควายพวกควายอินเดียครับ
ไว้อบรมที่ นู่นมาเมื่อ
ใช่ไหม
มันมีสองอย่างครับสายพันธุ์มูล่าเนี่ย ก็คือจะหงิกหน้าเฉยครับ
บ้านไล่อะ
แต่ถ้าแจ็คเขาจะทิ้งหลังหูก่อนแล้วถึงจะกลับหน้า
อืม
เนี่ยครับ
อบรมมันมานั่น
เหมือนกันลักษณะเหมือนกันทุกอย่างครับ
แจ็คมันจะเชื่องกว่ามูล่าหน่อย
แต่ว่าแจ็คเนี่ยเป็นควายที่ใส่ขี้เล่นมูล่าจะดุนิดนึงเนี่ย มูล่าจริงๆแถวของตำนี้ก็น่าจะเป็นวิหารแดงที่เลี้ยงกันมากที่สุดนะครับนครนายกสระบุรีครับ
อืม
นั่นนะเยอะ มูล่า
มูล่า
ครับ
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวจะดำทุกส่วนเลย
30,000 ครับตัวนี้ซื้อมา30,000
ถุงเท้าไม่มีป้องคออ่องคอไม่มี
เชื่องไม่ตัวนี้ไม่กลัว
เขานี่เราเอาอะไรทาไหมหรือว่ามัน
เนี่ยดำ
น้ำมันพราวครับ
ดำอย่างเดียวอ๋อ
กันไอ้แมงหัวเหล็กอะดิ
การแมงหัวเหล็กครับครับ
<laughs> ใช่ไหมเออ
เพราะแมงหัวเหล็กมันจะกัดแถวๆนี้ครับเนี่ย
มันกัดกกเขาอ่อนน่ะนะ
และจะทำให้ควาย
ที่นู้น
เท้าขึ้นอ่ะควายมันจะ
ขาทุกหวี มีมันมี
เฝืออย่างเดียวครับแล้วจะพาเราวิ่ง
อย่างขวดเล็ก
อ๋
ยกฝูงเลย
มีขวดใหญ่มี
อแต่มันไม่ได้วิ่งเพราะเรามันวิ่งเพราะรำคาญ
ใช่ใช่ใช่พอรำคาญมันกัดตรงนี้ค
ไม่เละดำดงนะ
<laughs>
รับแล้วตอน
เออ
เออ
นี้ไปหยอกกันหยอกกันก็ชนกันวิ่งเลยครับควาย
ผมซื้อขวดเล็กมาเนี่ย
อ่าอ่า
รุ่นอ่ะ ตอนนี้แม่ก็เท่าตามลูกไปด้วยอะไรเงี้ย จะลำบาก
มันกินกกเขาอ่อนคันนี้มันก็
ไอ้ตัวนี้อย่างก็ตัวผู้นี่นะ
อันนี้ก็คือ
เป็นตัวเมียอีก
มาจากอีสานนะใช่แม่มันเนาะ
ครับ ตัวนี้ทับพ่อบ้านไว้สูง
เราก็นึกว่า
100 758ครับตัวเนี้ย
อ๋อ
ครับ
ตัวเมีย
เหรอ
ตัวพ่อนะ
ตัวพ่อครับ
เออนั่นแหละมันให้ตัวเมียหมดเนี่ย ตัวพี่กับตัวเมียตัวน้องกับตัวเมีย
แม่ 146 ครับตัวเนี้ย
ตัวเล็กอยู่ตัวเมียเนี่ย
นะตัวนี้ตัวผู้
ลูกอ่ะ
เออ
หางขาดนะ
ไอ้นู่น ลูกพี่
ตัวหางขาดเลยนะ
เออพี่กูตัวผู้ไอ้น้องกูตัวผู้อีกเนี่ย
ขาดไปเลยเนี่ยน่ะ
มันเหยียบยังไง
ลุงแต่จะเป็นแม่มันนั่นแหละไอ้นี่ก็นอนไอ้แม่มันก็คงเลี้ยวไปเลี้ยวมา
โอ้ยแม่ทางโน้นก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ
แม่โน้นผมเพิ่งซื้อเข้ามาครับลูกตัวนี้ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ตัวโน้นเหล่าของกำนันโป๊ตโดยตรงครับ
โดยตรงเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะว่า
อ่ะ ไปดู
พ่อ
แม่ทางโน้นดีกว่า
ไม่แน่ใจว่าพ่อจะเป็นพ่อไอ้โชคหรือว่าพ่อไอ้หมูแน่ครับตัวเนี้ยเพราะพ่อ ตัวพ่อยังอยู่ที่อีกที่ฝูงเขาอยู่ครับ ตัวนี้ จะได้แข้งขามันจะดีกว่าตัวโน้นครับ
อืมใช่ใช่แข้งขาใหญ่
ตัวนี้ขาใหญ่
แล้วนิสัยสุภาพกว่าตัวโน้น ตัวนี้ ใช่เลย เชื่องกว่าอะไรกว่าทุกอย่าง
สายกำนันโป๊นี่จะจุดเด่นเขาจะเชื่อง
ครับ ใช่
เออขาจะใหญ่
อ่า
นี่มันก็
แข้งขาจะมาก่อนเลย
ครับแข้งขา
อันดับต้นๆแต่เราไม่
ใหญ่
ได้สายตรงคือว่าเราเอาฉลามมา
อ่า
แข่งขาใหญ่จัง
อืม
ไหนลูกมันตัวไหนอะ
ก็โน่นในตัวที่เหยียบหางขาดนั่นนะ
ตัวไอตัวเหยียบมันขาดแล้วก็เนี่ยตัวพี่มันน่ะ
ตัวนี้ตัวครับ
ที่
นั่นน่ะตัวพี่เนี่ย
อืม
เอามันไม่ไปติดอีนู่นนี่น่ะ
มันไปหาเพื่อนกันนู่นน่ะตัวเล็กนู่นน่ะ
ตอนซื้อมาอันนี้แม่อันนี้ลูกใช่ไหมครับ
ข้าง
หรือว่า
สามตัวครับสามตัวสามตัว
สามตัวเลย
เออ เนี่ยตัวเนี่ยลูกมันเนี่ยลูกตัวปี
โน่นในตัวเล็ก
อ๋อตัวนี้
ตัวพี่เนี่ย
อ๋อตัวนี้พี่มันไงเนี่ย
ครับ
เนี่ยพี่มันเนี่ย
ตัวนี้142ครับ
142
ความสูง หางจะดีกว่าตัวโน้น
ขาใหญ่ไปเลยไปล่าเลยขามันดีจังเลย
นิสัยเป็นควายที่นิสัยสุภาพตัวนี้ นิ่ง
นิ่ง
ปล่อยทุ่งก็จับได้เนี่ย ปล่อยตะพายปล่อยเชือกเลยนะ
เนี่ยตะกอบมันไหนตัวตะกอบ
ฮะ นั่นน่ะ
ขายไปสองสามตัวแล้ว
มันขายตะกอไปแล้วไม่ได้เอาแล้วตะกอเท่านั้นน่ะ
อืมนี่ก็เชื่องจับได้
เชื่องครับ
เรื่อง
เล่นได้หมดครับ
พอนี่ไว้
มีตัวเดียวตัวหนางไม่ค่อยเชื่องเพราะไม่ได้ค่อย
นี่มันขายตะกอมาซื้ออีกคู่นี้สาม
โอ
ได้เล่น
ตัวนี่
้ที่ว่าซื้อตะกอมาเมื่อก่อนเนี้ย
เมื่อก่อนเนี่ยแล้วมาซื้อมาที่ฉันมา
เพิ่งซื้อไว้ไหวเมื่อที่แอบมาดูเนี่ย
เออตะกออ่ะ
ตะกอขายไปแล้ว
แต่กอผมเหลือแต่พ่อพันธุ์อย่างเดียวครับ
แข้งขาใหญ่ดี
แล้วมันไปซื้ออีก นี่มา ที่ฉันมาดูมันซื้อมาได้กี่วันนี่มันเลย เหมือนคุยแล้วมัน
กว่าเขาเจ้าของเขาจะนั่นนั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าซื้อ ราคาเท่าไหร่นะ
แสนกว่า
ตัวนี้นะ
ครับ
ที่สามตัวใช่ไหม
สามตัว
สามตัว
ตัว
120,000ครับ
อ๋อ สามตัว120,000
แต่ต้อง
นี่เขา โอ้โหเพิ่งออก
เนี่ยออกใหม่แม่เนี่ยมันซื้อสองไอ้95,000อันนี้ไปตกลูกนี่อีก
ลูกมันเท่าไหร่นะลูก
ลูกผมให้25เลยครับตัวนี้ ผมซื้อทิ้งเลยครับ ผมหวังแม่อย่างเดียวหวังแม่แล้วก็ทองในทองนี้พ่อเป็นลูก ของตัวพ่อของนางโป๊โดยตรงเลย ทองเนี้ย
เอาลูกมันตัวเมียไง
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ทั้งคู่ตัวผู้ทั้งคู่
แม่เนี่ยตัวผู้ทั้งคู่เลย
เออ
ไม่งั้นก็ไม่รู้ตัวพี่ก็ตัวผู้ตัวน้องก็ตัวผู้
ขายได้ตัวผู้แต่ขาแค่ขาใหญ่
เครื่องตัวนี้เครื่อง
ยาวมันยาว
<laughs>
ที่นี่
นี่หางยาว
ตอนนั้นเคย
ของที่หนม
เชื่องนะ
ตรงไหนที่ว่าสองกว่า
ผมฉีดยาไปเมื่อเช้านี่
ฮะ
มีหนมอยู่ตรงไหนไม่รู้
อยู่ตรงไหนหน้าบ้าน
ของที่หนมไง เอ๊ะของที่หนมเขาอยู่ที่ร่มนี้ป่ะ
ของหนมอยู่ที่บ้านนะเนี่ย
ร่มใบยุทธอ่ะ
อ๋ออยู่นี่
อยู่ร่มใบยุทธเนี่ย
ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
มานะ
10 ตัวครับทั้งหมด
โอ้
ในทุ่งตรงเนี้ยข้างใบยุทธเนี่ยร่มเขาอยู่ตรงนั้น
ตัวนี้เชื่องนะครับเนี่ยผมรับประกันเลยครับ
อยู่ตรงหลังบ้านที่อย่างนี้
ตัวนี้ลูกบิ๊กอุทัย
เออเห็นนอนอยู่ตรงนั้น
เนี่ย
เป็นหมาดุมาก
โอ้ยปีน
มีหมายนะดูเขา
เออเขา
แกเข้าทางนี้ดิ
แล้วไม่ปีนขึ้นไปบน
เหมือน
จะไปยืน
ลงมางี้เหมือน
มันเจ็บตีน
เรากำนันโปด
<laughs> ตัวนี้ลูกผสมซื้อมาครับ
อืม
เจ็บตีน
ตัวนี้องค์ประกอบครบ
พามาถากแข้งขาขา
ตาแต้มจะเห็นมา
มัน
ชัดเด่นเลย
อืม
เลือก
ทับเขา
แก้มตั้ม
เนี่ยแก้มจำ
ไอเรือเขาขนาดแมงหุ่นเหล็กที่ไอแมงที่กินไปจุกๆนั่นนะ
ครับผม สองอ๋อง
คนนี้เขากินกกเขาแล้วมันก็ชวนกันหยอกชวนกันเปื่อแล้วก็วิ่งที่มันหนีอ่ะ
ขวบ 6 เดือนครับตัวเนี้ย
ขวบ6 เดือน
ครับผม
เนี่ยซื้อมาทำพ่อจริง
เท่าไหร่ซื้อมา
ตัวนี้ซื้อมาไหนเนี่ย
เนี่ย
ตัวนี้ซื้อมา40,000เนี่ย
อย่างเงี้ย
40,000ตัวเนี้ย
ระดับเนี้ย
ตัวนี้นะ
ครับ ผมซื้อมาเล็กกว่านี้ครับ มาอยู่กับผม4 เดือน5 เดือนแล้วมั้งเนี่ย ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวนี้มัน ได้จัด
เดี่ยวได้ยาว
ยาว
หัวโม
ขา หัวหน้า
หน้าผากโมงนี่ก็เขาชอบนะ
เนี่ยพาขโมยชอบ
โอ้โห
นี่แหละเขาชอบเป็นควายที่เชื่อง
เขา ตกขัดคอนเนี่ยสวย
หลาย หลายนั่นเลยครับ
อืม
มันเป็นควายไทยอ่ะ
แล้วพวกนี้ต้องให้คอหนาๆหน่อยตัวผู้อะถ้าคอไม่หนาแล้วก็
ขอใหญ่ แต่ขอบางก็ไม่ดี
เป็นคอบางเป็นตัว
พอเปรียวแล้วให้ตัวตะขอเท่ากันนี่โห
หน้าตัวเมียหมดแล้วไม่ได้เรื่องอะ
มันจะน่า
เล็บเลยเยอะเล็บไป ต้อยนะ
เออ ตัวนี้ก็เชื่อง
อ๋อตัวนี้งั้นที่ว่าแม่เหยียบหางอ่ะ
เนี่ยตัวเล็กกันอ่ะ
ครับ ตัวเล็กนะครับ
<laughs> โอ้หน้าก็ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้น้องไอ้ตัวนี้
ตัวนั้นยังไม่ได้เดือนนะครับนะ
เชื่องจริงๆนะเนี่ยนะ
ครับ
ยังไม่ได้เดือนเลยนะ
โอ้โห
แม่เพิ่งเป็นสัตว์หดลูกครับ
อ้วนตักเลย โอ้โหดูลำขาแข้งลำขา
เออแข้งขาคอมัน
น่ารักมากเลย
จับข้างหน้าได้แต่จับข้างหลังไม่ได้ควายตัวไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้เป็นไง
จับหลังไม่ได้ จับหลังดิ
จับข้างหลังไม่ได้โจรเลย
<laughs>
ข้างหน้าเล่นได้
คอมันอั้นจ้ะ
เนี่ย
หางขาด
ได้หา
ได้ขาดไปเยอะเลยพี่นะผมยังไปเหน็บไว้อยู่เลยนะ
ได้ มาโห
ไอ้หาอยู่ก็บ้านยังให้เขาเหยียบหาง
เนี่ยมันก็อยู่สองตัวแม่สามตัวแม่ลูกมันเนี่ยมันไม่รู้ตั้งแต่จะเป็นแม่มันเนี่ยนอนอยู่ คง
ปวด
เมื่อยอ่ะเมื่อยคนนี้แม่มันคงเดินเลี้ยวไปเลี้ยวมา ไอ้ตัวนี้หัวไม่โม ไม่เหมือนตัวนู้นไอ้ตัวนู้นหัวโม หัวสวยสวย ช่องสวยแม่มันคอ
แล้วก็ปล่อย เลี้ยงช่วงไหนครับ
อะไรจะคัดคอนคาราบาวอะเนาะ
3 โมงเย็นครับ
อ๋อ
3 โมงเย็น
จะให้รีบมาเนี่ยเดี๋ยวเขาปล่อยควาย
มี ฟาง
3 โมงเขาก็
ของผมไม่ได้ขุนนะครับควายอ่ะ
ลงทุ่งก็แล้วมันไป
ผมไม่ได้กินอาหารเลย ควายชุดนี้
แต่กินอาหารแล้วซื้อไม่ไหวดิ
แล้วก็ ช่วงนี้ก็กินฟางไป
ฟางแล้วก็ปล่อยไหลทุ่งเลยอ่ะ
ทุ่ง
ปล่อยธรรมชาติครับ
ปล่อยธรรมชาติเลย แต่เราไปกินอาหารหลายๆตัวไม่ไหวที่ปีนึงเราซื้อกินเท่าไหร่เนาะ
นี่กินเยอะไหมฟังเนี่ย
ฮะก็ตัวละ6
ตัวละหอบนะครับ
เนี่ยตัวไม้ไหว
พอดีเลยได้ที่ไอ้นั่นพอดีเลย ที่ไอ้เลิศ เอินหาเมื่อวาน
ไอ้เลือด นู้นน่ะไอ้เลือด
และนี่ใครกวาดไปอ่ะ
ฝั่งของปากของอะนะ
นี่ใครกวาดไปอ่ะ
ไปไหน
ตรงที่วัดน้ำท่วม
ที่ตรงเนี้ย ที่แกถามโรดเนี่ย
ครับควายไทยที่อุทัยนะครับที่อำเภอ
ไม่เอา
ทับทัน นี่ก็เป็นควายไทยที่จังหวัดอุทัยนะครับอำเภอทับทันอีกที่หนึ่ง
โรดยังไปเอาไอ้โรดมันได้ของไอ้พุทธเนี่ยได้มา100 กว่าก้อน130เท่าไหร่
ก็มาดูกัน
ของไอ้พุทธเนี่ย ก็เดิมของไอ้แหลมคันนี้ไอ้แหลมมันเอา
เพื่อศึกษานะครับ
ไอ้รถ สิริมาเกี่ยวกันเนี่ย
เดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็
แล้วครับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
บอกว่าจะเกี่ยวไปนี่
เมื่อวานบอยไอ้บอยก็ผ่านไปเนี่ย